บทสาธยายธรรม เรื่อง ปาสาทิกสูตร ตอนที่หนึ่ง เรื่อง เหตุแห่งความแตกแยก และรากฐานที่มั่นคงของพระศาสนา ที่มา พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาติกวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นเหตุแห่งความมั่นคงของพระศาสนา เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญาในสัมปสาทนิยสูตรแล้ว บัดนี้ พระธรรมจะนำเราไปสู่การวิเคราะห์ถึงเหตุปัจจัย ที่ทำให้ศาสนาหนึ่งหนึ่ง ยั่งยืนหรือเสื่อมสลายไป ซึ่งเป็นโอวาทที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ หลังจากที่ศาสดาของศาสนาเชนได้สิ้นชีวิตลง พระสูตรนี้มีชื่อว่าปาสาทิกสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปาสาทิกะ แปลว่า นำมาซึ่งความเลื่อมใส หรือ น่าเลื่อมใส ดังนั้น ชื่อปาสาทิกสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่นำมาซึ่งความเลื่อมใสในพระสัทธรรม หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปรียบเทียบระหว่าง ศาสนาที่ไร้ที่พึ่ง กับศาสนาที่มีที่พึ่งอันเกษม เพื่อชี้ให้เห็นถึงปัจจัยที่ทำให้พระพุทธศาสนานั้น ตั้งมั่นและยั่งยืนอยู่ได้เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ ปราสาทในสวนอัมพวันของพวกศากยะ อันมีนามว่า เวทัญญาในสักกะชนบท ในเวลานั้นเองได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นคือ นิครนถนาฏบท หรือศาสดามหาวีระแห่งศาสนาเชนได้สิ้นชีวิตลงที่เมืองปาวา ไม่นานหลังจากที่ศาสดาของพวกเขาสิ้นไป เหล่าสาวกของนิครนก็ได้บังเกิดความแตกแยกกันอย่างรุนแรง พวกเขาเกิดการแบ่งเป็นสองฝ่าย ทะเลาะวิวาทบาดหมาง และทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากอยู่ตลอดเวลาว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ แต่ข้าพเจ้ารู้ ท่านปฏิบัติผิดแต่ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก ความแตกแยกนี้ ได้ลุกลามไปจนถึงเหล่าสาวกฝ่ายคฤหัสถ์ พวกเขาก็ได้บังเกิดความเบื่อหน่าย คลายความรัก และรู้สึกท้อถอยในธรรมวินัยของนิครนถานาฏบุตร เพราะเห็นแล้วว่าธรรมวินัยนั้น กล่าวไว้ไม่ดี ไม่นำออกจากทุกข์ และที่สำคัญคือ มีที่พำนักอันทำลายเสียแล้ว คือไม่มีศาสดาเป็นที่พึ่งอีกต่อไป ในขณะนั้นเอง สามเณรจุนทะ ผู้ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่เมืองปาวา ได้เดินทางมาหาท่านพระอานนท์ที่สามคาม และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ท่านพระอานนท์ฟัง เมื่อท่านพระอานนท์ได้ฟังดังนั้น จึงได้กล่าวว่า อาวุโสจุนทะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ สมควรที่เราจะนำไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทราบ ว่าแล้ว ท่านพระอานนท์และสามเณรจุนทะ ก็ได้พากันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้กราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงวิเคราะห์ ถึงเหตุแห่งความมั่นคงและความเสื่อมแห่งศาสนา โดยจงจำแนกศาสดาออกเป็นสี่ประเภท หนึ่ง ศาสดาที่ยังไม่ตรัสรู้ และธรรมที่แสดงก็ไม่เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ ศาสนาเช่นนี้ เมื่อศาสดาล่วงลับไป ย่อมไม่ตั้งมั่นอยู่นาน สอง ศาสดาที่ยังไม่ตรัสรู้ แต่ธรรมที่แสดงนั้น เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ แม้สาวกจะปฏิบัติตาม แต่เมื่อศาสดาล่วงลับไปแล้ว ศาสนานั้นก็ไม่ตั้งมั่นอยู่นาน สาม ศาสดาผู้ตรัสรู้จริง แต่ธรรมที่แสดงนั้นไม่ละเอียดพิสดาร และยังไม่ได้บัญญัติสิกขาบท ไม่ได้แสดงปาติโมกข์ ศาสนานี้เมื่อศาสดาล่วงลับไป ก็ไม่ตั้งมั่นอยู่นาน สี่ ศาสดาผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ได้แสดงธรรมโดยละเอียดพิสดารเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และได้บัญญัติสิกขาบทแสดงปาติโมกข์ไว้เป็นอย่างดี ศาสนานี้ เมื่อศาสดาล่วงลับไปแล้ว ย่อมตั้งมั่นยั่งยืนอยู่ได้ตลอดกาลนาน พระองค์ยืนยันว่าพระองค์เองคือศาสดาประเภทที่สี่นี้ และได้ทรงแสดงสาราณียธรรม เพื่อความสามัคคีของหมู่สงฆ์ อุปมาที่หนึ่ง บริษัทที่ขาดผู้นำและวิสัยทัศน์ ศาสนาของนิครนถานาตบุตร เปรียบเสมือนบริษัทที่พึ่งพาอยู่กับตัวตนของ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งเพียงคนเดียว เมื่อ ซี อี โอ ผู้นั้นเสียชีวิตลง โดยไม่ได้วางธรรมนูญบริษัท หรือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและเป็นสากลไว้ เหล่าผู้บริหารรุ่นหลัง คือสาวกทั้งหลาย ก็เกิดการแข่งแย่งอำนาจ ตีความนโยบายไปคนละทิศคนละทาง จนบริษัทเกิดความแตกแยก เหล่าพนักงานและลูกค้า คือคฤหัสถ์ก็หมดศรัทธาและพากันลาออกหรือเลิกใช้สินค้าไปในที่สุด เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงวิเคราะห์ถึงเหตุแห่งความมั่นคงของพระศาสนาแล้ว พระองค์จะทรงแสดงธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ว่าด้วยที่สุดของการบัญญัติ เพื่อชี้ให้เห็นว่า พระองค์ทรงอยู่เหนือความเห็นทั้งปวงได้อย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในปาสาทิกสูตรตอนที่สอง ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการเลือกที่พึ่งทางใจ ขอจงยึดมั่นในพระศาสนาที่มีพระธรรมวินัยอันประเสริฐเป็นเครื่องนำทาง ไม่ใช่ยึดติดอยู่กับตัวบุคคล เพื่อที่ท่านจะได้มีที่พึ่งอันเกษม และมั่นคงตลอดไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้